มาสอดกันเป็นหยำหยำ
ป้าใหญ่ไว้เลยเนาะเขาเขาจะเนาะสัตว์ขึ้นวุยๆเลย
มันนานเลยนะฮะ
ฮะ
มันตั้งท้องเลยนะฮะ
มันอัน
สองเดือนกว่าแล้วมันตั้งท้องแล้วเดี๋ยวนี้เขานั่น
เคยนี่ก็ เข้าอันใด
เออสองเดือนกว่าแล้วเขาเขาลงนี่
ขอมาส่วนยังน้อยๆหนึ่งเขานะยังเป็น
แต่มึงบ่ทันมา
คือก้ามาเขามาส่วนนั้นยังเป็นก้าอยู่
แต่มึงบ่ทันมาเขาฮักกว่าเดี๋ยวเขาก็ตั้งนอ
อ่ะฮะ
แต่มึงบ่ทันมานะ
หากตั้งนอ
เออ
เข้าบ้านในช่วงอีพอมา
บ้า
เออ
บ่แล้ว
กับข้าวเที่ยงมื้อนี้เมนูตำบักหุ่งสามมื้อนี้เรากินตำบักหุ่งเนาะ
บ่
สุดหล่อเป็นไง
สุดหล่อ
กิน โอ้มันก็ไล่อย่างเงี้ยทุกวันเนาะ ใช่ป่ะดูทุกวันไม่มีอะไรเลย จะได้เงินเท่าไหร่ปีนี้
กับข้าวเที่ยงโอ้แกงหอย
วันเนี่ยส้มตำเนี่ย
กะจับ แกงหอยเมื่อคืน
บอกไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าไงพูดดังๆหน่อย อืมพูดเบาเขาไม่ได้ยิน
แก่ไปลง
สบายดี
ปิ้งปลานิลอายเพิ่นไปมันเพิ่นไปแกงหอยบ่แม่นแม่นตึกไปตึกเอาบ่นี่นะหรือใส่หมองตึกหรือใส่หมอง
มองเฮ้ย
ใส่หมองอ้าตก คือตึกตัวใหญ่แท้
เอาถ่ายในความ
ปิ้งปลานิลมาลงมา
ค่าเบียร์ลังหนึ่งอ่ะ เออใช่ป่ะ
ลุงมึงนี่นี่แต่มึงย่อมันเน่า
นี่ได้กี่หอยพอเลยป้าตรงมีแต่หน่วยใหญ่ๆ อ้ายเพิ่นนั่น
แซ่บได้
ไป ไม่ใหญ่เลยเนาะใหญ่กว่าบ่มืออีก
เท้าซื่อๆ
อันนี้ไหน เศร้าเอาเพิ่นว่ากระปูก็เศร้าบ่นี่
ตกบ่กับปูต่อมานี่
ผู้ที่ก้อยซำนี้เนาะ กระปูนี่แล้ววะ
ก้อย
ซำนี้นะ
กระปูกับก้อยเป็น
โอ้คักได้แล้ววะ มื้อแรงบ่ลงเลย สิไปหางมหอยตอนมื้อแรงนี่ไปเนาะมื้อแรงเนาะพ่อใหญ่ไปบ่ ตำบ่ปาก
กูเด้อสิตำมะฮุ่งนะโซ่ซีมือละแม่
ฮะ ให้ตำบ่ พี่ไว้
ตามให้พี่กินแน่
จำน้ำคือเก่าแล้วขนาดนั้นเอ๊ะยังจำน้ำไว้ กับเขาวเที่ยงบ่ลงเลยแต่ตำหงก่อน ยิ้มเป้ยเลยเราจำน้ำ
ฮอดแล้วฮอดกรุงเทพ
ทอดนะเขาเจ้านะ ผัดเห็ดผัดเห็ดเลยยังไง ใส่ ยังไงวะมะนาว โอ้มือใส่กาบคมมือนะ กาบมะนาวคม ปลาแดกฟ้าแดง ฟ้าแดงนะ ได้ได้บักกินมือนะ ผงนัว หลายเผ็ดหลาย โอ้กับปูเอาไว้กับปูมานี่มีได้ จองบ่มีเลย
ป๊าดเข้มจะแท้
ครับแม่เข้มเลย
พี่เอาจองให้นะมีมีจองด้วย
เอาจะหามจองบ่
จอง
เด้อ
มื้อน่ะตำบ่ได้มันยังบ่นัวเลย มื้อน่ะใส่กระปูก่อนแล้วตำบ่ได้มันบ่นัวที่บัดนี้
แม่
แซ่บดูแซ่บ ลงโขกน้ำกันกินได้แล้ว สิเกไปนัวกินได้แล้วครับ
มาแสบไปสิแสบให้มันห้ามเอาน้ำมันห้อยพี่เนี่ย
ได้
เด้นะตั้ง
อ้าว
อ่ะป้านี่มันกับมันเนาะ
โอ้แนวมันเนาะ แซ่บหรือบ่แซ่บก็ไม่ได้กินแล้วบ่ลงเลย อ้ายอ้ายเป็นคอเป็นเพชร แซ่บๆกินกินกิน
อ่ะกินข้าว ของหวานของขาวเอาวะจังไหนกิน เออจังไหนจะกินหัวมัน จังไหนจะกินหัวมันจังไหนกินหัวมันเออใจเย็น
แม่ให้กินลูก
โอ้ติดของเยอะ
อร่อยด้วยนะคะ
บ่บ่
ๆบีหัวบีหัวไปเลย
เอาไปนะ
เอาผัก
เอาไป
หมักไว้ได้ผัก กินผักละลาย
นี่เป็น
แต่ว่ากินผักสดนี่อันตรายเลยครับ
ตายบ่ตายไปบ่
โอ้อันตรายแล้ว ไม่ได้
กินข่าวเด้อพี่น้องปองปายอยู่ในโทรศัพท์เด้อ
เป็นยังไงผักบ่
แม่แม่ป้าป้าทุกคนตำบักหุ่งปิ้งปลา
จำน้ำเลยมัน จำน้ำแล้ว
ปิ้งปลาเน้น
ง่ายเลยเนาะสำหรับคนในบ้านเฮา
แน่เนี่ย
บ้านเฮาน่ะปลานิ่งเลี้ยปลานิ่งเลี้ยงอะไรเนี่ยนี่
อะ
เออเป็นอย่างเงี้ย เป็นประเด็นธรรมศาสตร์
ม่วงแผ่น
น้ำตาลของเขา
ข้าวน้ำตาลหรือเปล่า
น้ำตาลของเขา
ยังไม่เอา
กวนแต่น้ำตาลนั้น มองกัน มองนี้จะหมูหรอ
เดี๋ยว
แซ่บแซ่บ จำหน้า
อืม
สุดใจนะจำหน้า
คืออยากกินข้าวกินน้ำใส่สิลงท้องยังพออีกสิกินยังคิดอยากเช้ามา
เบอร์พันอายุ
มันคือเลย อืมมันอยากออกสีชมพูเนี่ย
ในหนังทุ่งเป็นอะไร
มันอยากออกสีชมพู เพราะฉะนั้นด้วยเออกินมั้ย
ยุ้ยเดี๋ยวแม่เอาหัวมันหายเอาบ่ กินหัวเลย สิได้สลัด ยุ้ยมันสลัดอยู่เลย มา
แต่ว่าได้บุญในเรื่องแมว
เอ๊ะ
บุญไร อะไรว่าตีบาป ไม่ใช่แมว
กูจะหายกูเตียนออกมาเอาผ้ามาทุบ เออกล้องหลอกไปแล้วเดี๋ยว กูจะหายเลย
ก็ได้แต่ปาก
บาปได้บาปได้
นะ
บาปได้
ว่าได้แต่ปากอย่าซื้อมาว่าใจจริงนะเธอกอดเธอหอม
อย่าไปว่ากูเคยมึงเอากูไปให้กูเตะเลย
บอ
มันเหี่ยวเห็นมือไหนเห็นบอกตัวน้อยๆนะถือฝ่ามือกูจะปิ่นสามห้อง
เมื่อคืนนี่มันยังเหี่ยวใส่ผ้าห่มคอยคอยเอาไปสั่งอะไร
ไม่เลย
คอย คอยสั่งมา เอาโต๊ะนั่นละโต๊ะอันยางงอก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 มาเลย
เออ
ตัวนี้นะ
นางจีดใส่โหลด
หางยาวๆนะ ตัวแรกกูเห็นนะฝ่ามือกูเห็นมันปิ่นสามรอบไปออกมาเลย
คอยว่าโอ
ต้องจะซัก
้ โอ้ย มันกับหัวจักกลัว
มันมันหายหัวยักษ์บ่มันหายมันเกลียด
เอาจะเพิ่มเลย
หักหักซ้ำนะติดเสื่องอะไร
ไว้เพิ่มอ่ะ
หักกันว่ามันความคิดความอ่านยังบ่ได้อยู่ได้แต่สำนั่นแหละ
อันนี้ก็พวกควง
เด้รายการบอกแดงขนาดจะเห็นบ่ยังปียงอยู่หลังขนาด
โอ้โห
เมื่อเช้านี่แล่นหมัก คอยปล่อยให้ก็ปล่อย
ไม่อ้วนอ้วนน้อยกันเนาะ
ปล่อยให้กัดกันในนี่ก็
อ้วนเลย
อ้วน
ถึงเติบ
เอาของเจ้ามากที่อ้วนกว่า มันเป็นแบบห้อยจูบของพี่
เอา เอาเอาบเอาเอาบเอาได้จ่อยแหง เอาเอาอ้วนมาเลย
ความคิด อย่างขาด
แรงแล้ว เออคนตลาดทำไม
ถ้าเพิ่นหาได้แล้วเพิ่นขี้โมอยู่เพิ่นหาบ่ได้โอ้ยนั่นนั่น
มันลาย
เอาเพิ่นหาได้เออเอามาให้เบิ่งเลยเอามาให้ซิ
ทำไมซิม ไม่ใช่ยังไม่ให้อีก
คันว่า
ใช้ประกอบคอยนะ
คันว่าพื้นคันคันว่าพื้นประกอบอะเอามาให้ซิตัวหนึง
ขอ
อ่า
เขาแต่จะไม่อีก
มันแต่สิเอามาอีกแค่เพิ่นเพิ่นสิได้จนสิตายแล้วประกอบตัวนั้นเพิ่นเวียนอยู่
อืมอืม
ที่อ่างไว้
ไอ้เบ้ก็ได้เลย
สักก็
มันเป็นปลาดุก
ตายแล้วก็ยิงปากมืออยู่ปากอะไร เอากระตัวหัวหลินมันยังกินกิน
กินเลยปลาน่ะ เราเป็นของแมวเขาได้ โตกินได้โตอยากโตส่วนได้โตก็กินโลด
บ้านนะ
อือจังหน่อยกับโตส่วนที่แซ่บนะตกเป็นของอีแต๋วแล้ว
แมวนะกินขันขันยามขันยามหนักยามอึดแม่นโอ๊ย
ทำให้จึงนะ นี่กินแล้วตัวมันแซ่บๆมัน
มออะไรยังติดใจออกหอย
ผมมีอันน้อยมัน มีกับปูน้อยเนาะ
อืมกูบ่ใหญ่กับเมีย
อืม
กูแล้วอ่ะ
อืม
มื้อนี้เลขสิออกยังวะ
มันบกนี่ของ เป็นแมว
มันชื่อแบบเลย
ซื้อได้เบิดอยากได้ลอตเตอรี่ที่หาซื้อ
อ่า มันเบิดเหรอ
สั่ง
พอมือมันก็เบิดนะ
ตัวมันมีรางวัลที่สองรางวัลที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเดือนเขาซื้อรางวัลที่หนึ่ง
เนี่ย ครับ ชื่อพาเลย เราสืบมาตั้งแต่คนนั้นเดือดสืบมาเที่ยวเดือด
อยากได้อยากได้หาซอง ในใบหนึ่งนี่
มาสองมือ อืม
เอาอยากได้เลขหาส่ง
หาซองเรียกยังวะ
มาก
เยอะมาก ไม่เล่นเดี๋ยว
ไปลาบ
เยอะ
มื้อนี้นะเลขสิออกยังวะ
หาซองเลย มันมีเด็กสองตัวด้วย
มีเลขสี่โตมั้ง ชื่อกันไหน
สี่ตัวยังเหรอ
เลขสี่ตัวเลขสามตัวเหรอ เลขหกตัว ไหน นี่เบิด